ไปแล้วจะไปขึ้นสะพานที่สวยที่สุดในประเทศไทย มีการรั่วเกิดขึ้นนะครับมีโรงพยาบาลร้างเนี่ย ไหนผ่านมาเส้นนี้นะ เส้นพระราม 3มีโรงพยาบาลร้างอยู่
You still looking at me?
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่กลับมาอยู่กับผมช่อง Dark Glasses นะครับ วันนี้ก็จะมาวิ่งแกร็บ หนึ่งวันนะครับกับบรรยากาศที่ครึ้มๆอันนี้ผมได้งานหนึ่งงานแล้วนะครับ ก็เป็นงานพัสดุนะครับ รับของจากประเวศนะครับ ไปส่งแถวบางบอนนะครับ ก็เดี๋ยวขอเข้าไปรับของลูกค้าก่อนนะครับ รับพัสดุที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปส่งแถวบางบอนนะครับ ไปส่งก่อนนะครับ ว่าจะเติมน้ำมันรถก่อนนะ ตรงนี้มีปั๊มน้ำมันที่ผมเติมประจำเป็น ปั๊มน้ำมันเติมเองได้ราคาถูกกว่านิดหน่อย นะ ว่า E20 140 บาท เติมน้ำมันเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กันที่ถนนเชื้อเพลิงนะ ก็เดี๋ยวไปกันต่อ ที่ บางบอน นะครับ อันนี้อยู่ที่สี่แยกเจ้าแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาไปแล้วจะไปขึ้นสะพานที่สวยที่สุดในประเทศไทยนั่นคือสะพานภูมิพลนะ แล้วก็เข้าถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ไปออกถนนพระราม 2น่าจะเป็นไปตามนี้นะ ใช่ นี่คือ สะพานภูมิพล สวยที่สุดในประเทศไทย ค่อยๆค่อยๆ จะไม่ต้องห่วงนะ รถรู้จักร่องรอยแล้ว ร่องรอยเยอะมาก ไอ้เหี้ยตัวลอยเลยสัส เฮ้ย มาถนนพระรามสองแล้ว เริ่มไม่น่าตกใจแล้ว แต่ผมก็เปิด GPS แล้วด้านบน ที่ลำบากนะรู้ไว้แล้วกันก่อน ที่ลำบาก ตอนที่ เข้าบางบอนแล้ว อีก7 กิโล ไกลจริงๆงานนี้ อ้อมเพื่อ อะไร เร่งจริงเหรอ ผมต้องการให้ศึกษาเส้นทางก่อนปุ๊บมาปั๊บ เสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอก ผมจะได้อีกงานสองงาน งานแรกต้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มา427 บาทนะ แต่ก็โดนหักค่าคอมไปทั้งหมด15 บาทนะเพราะรอบมัน503 บาทโดนหักค่าคอมมา75 บาทนะครับเหลือ428 บาทอันแรกก็จบที่เรียบร้อยครับระยะทาง 47.20 นะครับวิ่งจริงก็49 โลนะครับงั้นเดี๋ยวเรามารอดูงานที่2กันต่อนะครับว่าได้ไหมแถวนี้โอเคครับก็ step แรกครับไม่รีเดี๋ยวเปิดต่อเลยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้งานที่2ต่อเมื่อไหร่นะครับ นี่ก็ให้เพิ่มมาอีกหนึ่งงานนะครับเป็นเบอร์เกอร์คิงก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายออกไปทางหน้าปากซอยนะครับอยู่ในปั๊มบางจากก็เดี๋ยวเราไปรับเบอร์เกอร์คิงกันก่อนนะครับ2 กิโลจากตรงนี้นะนี่ก็รับงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับงานเกิดครับ มีการรั่วเกิดขึ้นนะครับไม่รู้ว่ารั่วเป็นเพราะอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมว่าจะวิ่งงานนี้งานสุดท้ายเดี๋ยวจะตีรถกลับบ้านนะครับเพื่อไปเช็คว่านี้มันรั่วเพราะอะไรก็ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านไหมนะถ้าไม่ถึงบ้านก็ต้องแวะร้านครับที่จะไป เปลี่ยนที่บ้านเพราะว่าจะดูผ้าเบรกด้วยครับพอดีผมซื้อผ้าเบรกมาแล้ว ถ้ามันเสียอะไรผมได้เปลี่ยนผ้าเบรกไปด้วยเลยนะครับโอเค ส่งงานก่อนนะครับ ส่งงานที่2เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวยังขี่ไว้อยู่ผมก็ขี่ไปก่อนนะครับก็ให้ถึงบ้านนะโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าจะได้งานที่3ต่อไหมครับ ผมได้ไม่กี่บาทเลยต้องเสียตังค์แล้ววันนี้กู ร่วมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ๋อไอ้สัตว์เอ้ย อยู่โรงพยาบาลร้างเลยอ่ะ ไหนผ่านมาเส้นนี้นะ เส้นพระราม3มีโรงพยาบาลร้างด้วยที่เขาว่าโรงพยาบาลผีดุด้วย ไอ้สัตว์แต่หลังโรงพยาบาลที่เป็นชุมชน เนี่ยกูกำลังจะผ่านเนี่ยอยู่ในซอยอมรอะไรเนี่ย เข้าเส้นถนนจันทร์ทะลุมาซอย อะไรวะกูไม่รู้ว่ะเย็นอากาศ3อะไรเนี่ย เดี๋ยว ไหนวะไอสัตว์กูดูใน Google น่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยถึงแล้ว เดี๋ยว เปิดกล้องไงเปิดเดี๋ยวขี่รถอยู่ตรงซอยเนี่ยอยู่ตรงซอยพระราม3ซอย77แยก11เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยซอย77แยก11อยู่ฝั่งตรงข้ามซอยนะจะเป็นโรงพยาบาลร้างเมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลเพราะว่าผีดุ แล้ววันนั้นกูดูใน Google แบบแม่ง ขี่ได้วะขี่เข้าไปได้วะข้างหลังบ้านข้างหลังเป็นชุมชนอ่ะ เข้าดีวะ เข้าแล้วสัตว์อยากรู้อยากเห็นกูอะ เอ๊ะ เข้ามาโรงพยาบาลร้าง เก่ารถเก่านี่ เฮ้ยไอ้ไม่เอาให้เขาขายไปเลย เห็นแล้วกูไม่ยัง อ๋อ เฮ้ยสัตว์เข้ามาในโรงพยาบาลร้างแล้วป่ะ อ่า อืมอืม อืมอืม อืม อืม เหี้ยกูนี่สนจริงๆเลย มาทะลุซอยอะไรวะ มันมาทะลุซอยนางลิ้นจี่5เข้าไปมันจะเป็นโรงพยาบาลเก่าเมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลร้าง เดี๋ยวครับเราจะไปดูโรงพยาบาลร้างกันนะครับ หาเรื่องจริงกูเนี่ย น้ำมันเบรกวัดทะลักอยู่เนี่ย แต่พี่จะรีบกลับบ้านไปซ่อม เหรอ เหี้ยข้างหลังไปชุมชนด้วย ขี่รถอยู่มึงค่อยไปดูเดี๋ยวกูส่งไปให้ดู เออ นี่คือโรงพยาบาลร้างในพระราม 3นะ ไม่กล้าเข้าไปนะ พญานาค ปกตินะครับจังหวัด ไปกันต่อดีกว่า ดีว่าผ่านมาร้านซ่อมตรงนี้นะครับประจำก็ลองให้เขาเช็คอาการดูให้นะครับ ว่ามันเป็นที่ตายหรือว่าเป็นที่อะไรนะครับ นี่ช่างก็กำลังตรวจเช็คอยู่นะ ก็เดี๋ยวรอช่าง
แต่งสายพี่
มีเปลี่ยนไหมครับ
มี พี่มีสายเบรกหน้าป่ะ
ช่างเขาตรวจเช็คให้ครับค่อยมาสรุปกันนะครับว่ายังไง ก็เป็นที่สาย น้ำมันนะครับ กลับมาอยู่ผมครั้งนะครับก็วันนี้ก็ซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนสายถักเส้นนี้ไปนะครับ ค่าเปลี่ยนพร้อมค่าแรง380 บาทนะครับ เสียตรงไหนไม่เสียมาเสียข้างนอกแล้วก็ต้องรับสภาพ โอเคครับงั้นเดี๋ยว ดูกันต่อครับว่าจะได้งานต่อไหมต้องหาตังค์เพิ่มอยู่ ที่ทำแบบเริ่มเลย เหมือนเทียบเลย ข้างหลังก็10 ล้อข้างหน้าก็10 ล้อ เห็นเบรก จะเลี้ยว จะเลี้ยวผมไม่ไปตรงนั้นนะ ไปเลี้ยวซ้ายอ่ะ หลังจากเปลี่ยนสายเข้าเบรกนะไอ้ไม่ใช่เปลี่ยนสายเบรกมาก็รู้สึกเบรกดีขึ้นนะเบรกแบบเบรกก็แบบดึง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 สงสัยผมก็ไม่แน่ใจว่าช่างเขาเบิกของรุ่นอะไรให้นะแต่รู้สึกว่ามันดีมากเลย ต้องขอบคุณช่างร้านอะไรอ่ะผมไม่รู้จักชื่อร้านอ่ะอยู่ตรงแยกคลองเตยอ่ะ ช่างจะทำให้ดีมากนะ ต้องขอบคุณมากๆ ครับทำธุระขนส่งก่อนโอ้ธุระโคตรเยอะเลยเนี่ยต่อทะเบียนรถนะขาด2 เดือนแล้ว มาทำต่อทะเบียนรถเรียบร้อยนะครับ ไปไหนก็วิ่งได้สบายใจแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาวิ่งต่อนะครับว่าก็มีจุดหมายครับจุดหมายต่อไปก็จะไปเมกะบางนานะครับ ไปทำเรื่องเกี่ยวกับโปรโมชั่นของ Grab นะครับพอดี Grab เขามีบัตรเติมน้ำมันให้โดยใช้ AIS ที่ว่าผมทำมาแล้วแล้วยังไม่ได้ครับก็จะไป AIS ที่เมกะบางนาต่อนะครับธุระเยอะจริงๆผมนี่ถ้าใครขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ต่อทำรถให้มันถูกกฎหมายไว้ดีครับเพื่อความสบายใจของเราเวลาวิ่งไปเจอด่านนะครับนี่มาต่อทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้มาอีกหนึ่งงานนะครับ เป็นงานน่าจะงานที่3หรือเปล่าครับ หลังจากผมขี่เร่ร่อนมานานนะครับ ก็เป็น Grab Express มารับมาจากซูชินะให้มา68 บาทระยะทางใกล้นะครับ ไปส่งถนนศรีนครินทร์ โอ้โหแต่ทางนี่ไม่น่าไป น่าจะเละนะแต่จะพยายามทำให้ลูกค้าให้ดีที่สุดแล้วกันครับก็เดี๋ยวขอตัวไปรับของกันนะครับ รับอาหารมาที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปส่งเส้นศรีนครินทร์หน้าสมุทรปราการนะครับ โอเคครับส่งงานเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เอาอีกแล้วมีปัญหาก็โทรศัพท์ ก็ส่งงานเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว มาดูกันต่อนะครับ ก็คงเลิกแล้วล่ะครับ เพราะว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้ว ผมไม่ชอบฝนเท่าไหร่ โอเค มึงก็ไปไอ้สัตว์เหี้ยอวย เจ็บแม่ ส่งงานเสร็จที่เรียบร้อยนะเอาอีกแล้วมีปัญหาก็โทรศัพท์ก็ส่งงานเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ก็คงเลิกแล้วล่ะครับ เพราะว่าฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้ว ผมไม่ชอบฝนเท่าไหร่ วิ่งมาสักพักพอดีได้อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็มารับของแล้วก็กำลังจะไปส่งครับ แต่พอดีฝนตกแต่ผม รอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยไปนะครับ ธรรมชาติลื่นลื่นลื่น ธรรมชาติต้องดิดูมันเอียงอ่ะ ตอนนี้ก็วิ่งไป 4 งานนะ ได้ค่าวิ่ง เดี๋ยวไปสรุป ใต้สะพานเนี่ย สรุปเรื่อง นี้ วิ่งไปทั้งหมด4งานนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมด ผม4งานนี่รายได้ทั้งหมดประมาณ585 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ